เงินไชโยเป็นอีกหนึ่งบริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืมที่ถูกกฎหมายสำหรับคนที่ต้องการเงินด่วน แนะนำสินเชื่อตัวนี้เลยค่ะ กู้ง่าย ได้ทุกอาชีพ อนุมัติไว ให้วงเงินสูง ติดบูโรก็สามารถกู้ได้ แถมดอกเบี้ยถูกคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสินเชื่อตัวนี้ต้องมีหลักประกันในการกู้ยืม โดยสินเชื่อเงินไชโยเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางด้านการเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใส เป็นส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น มีวงเงินกู้ยืมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ผ่อนต่ำมาก กู้ สองหมื่น ผ่อนแค่วันละ สิบ กว่าบาท อนุมัติไวภายใน ยี่สิบเก้า นาที ดอกถูก ไม่เช็คเครดิตบูโร สำหรับสินเชื่อจากบริษัทเงินไชโย มีบริการสินเชื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก หรือแม้กระทั่งรถเพื่อการเกษตร สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ มีวงเงินกู้ยืมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ผ่อนนานสุดถึง สามสิบหก เดือน ปลอดชำระ สอง เดือน ไม่มีค่าธรรมเนียม และไม่เช็คเครดิตบูโร ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ณ วันที่มาขอกู้ สอง มีรายได้สุทธิเพียงพอต่อการจ่ายค่างวด และ สาม มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นของตนเอง โดยอายุรถต้องไม่เกิน สิบแปด ปี สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัคร หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง เล่มทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ตัวจริง โดยเงื่อนไขในการอนุมัติเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก และพิเศษสุดได้สิทธิพักในการผ่อน สอง เดือน ตั้งแต่วันที่ทำสัญญาทันที และเริ่มชำระในงวดเดือนที่สอง ไม่บังคับซื้อประกัน พร้อมแถมฟรีประกันคุ้มครองวงเงิน ให้กับลูกค้าทุกรายเพื่อไม่ให้เป็นภาระของคนข้างหลัง สำหรับประเภทรถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถขอสินเชื่อได้ หนึ่ง รับรถมอเตอร์ไซค์ทุกประเภท แต่อายุรถต้องไม่เกิน สิบแปด ปี สอง มีวงเงินกู้ยืมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท โดยยอดการอนุมัติขึ้นอยู่กับยี่ห้อรถ รุ่นรถ และปีที่ผลิต และ สาม ระยะเวลาในการผ่อนสินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์สูงสุดนานถึง สามสิบหก เดือน ในส่วนของวิธีการผ่อนสินเชื่อมีหลากหลายวิธี วิธีที่หนึ่ง ผ่อนค่างวดเป็นแบบรายเดือน วิธีที่สอง สามารถทยอยผ่อนได้ภายในเดือน โดยยอดผ่อนทั้งหมดต้องไม่ต่ำกว่ายอดที่ต้องจ่ายชำระในแต่ละเดือน ยกตัวอย่างเช่น ค่างวดรายเดือนที่ต้องจ่ายคือ หนึ่งพัน บาททุกวันที่ สามสิบ ของเดือน สามารถทยอยจ่าย สองร้อย บาทในวันที่ สาม จ่าย สามร้อย บาทในวันที่ สิบห้า และจ่าย ห้าร้อย บาทในวันที่ สามสิบ โดยสามารถจ่ายมากกว่าเงินค่างวดที่กำหนดได้ เพราะสินเชื่อเป็นแบบลดต้นลดดอก สำหรับขั้นตอนในการสมัครให้อนุมัติและรับเงินภายใน ยี่สิบเก้า นาที มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านของเรา ขั้นตอนที่สอง นำบัตรประจำตัวประชาชน เล่มทะเบียนรถตัวจริง ยื่นสมัครสินเชื่อ และขั้นตอนที่สาม รอสบายๆ อนุมัติภายใน ยี่สิบเก้า นาที ได้เงินทันใจกับสินเชื่อเงินไชโย หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานบริการสินเชื่อเงินไชโยได้เลย หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท ไชโย ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามสามสาม ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ